ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดวารินนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอวารินจังหวัดอุบลนะห่างจากตัวเมืองประมาณสามกิโลนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือ พระเจ้าใหญ่อินทร์สานนะครับ องค์พระนี้มีความพิเศษตรงที่เป็น พระสานด้วยไม้ไผ่นะครับ ไม่ใช่ปูนปั้นนะครับ นี้พระสานด้วยไม้ไผ่นะ แล้วก็ ในส่วนของเนื้อหรือว่าตัวไม้ไผ่อาจจะมีพอกปูนบ้างนะครับเพื่อให้มันหนาแน่นขึ้น แต่โดยโครงหลักคือไม้ไผ่นะครับ ครับถ้าเห็นรูข้างในเนี่ย จะเห็นทะลุไปข้างหลังเลยนะครับ เห็นเป็นไม้ไผ่สานๆอยู่ อันนี้ก็บอกว่าเป็นหนึ่งเดียวนะ ในภาคอีสานนะตอนนี้นะครับ ศิลปะนี้ก็จะมาจากภาคเหนือนะครับจากภาคเหนือ ถามหลวงพ่อแล้วเห็นบอกว่ามีประมาณ สามสี่ องค์ที่ภาคเหนือนะเป็นศิลปะพม่านะครับ